สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในลาวและอยู่ต่างประเทศเนาะ และก็สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเบิดสุขุสุคนเนาะ คือมื้อนี้ก็ผู้พาพวกแก้วมาเบิ่งเนาะว่าเกิดหยังขึ้นกับอ่าประเทศที่เป็นแบตเตอรี่อาเซียนเนาะ คือ <laughs> มีหลายคนอึกกระทึกนึงนองเลยมื้อนี้นะ เรื่องมันเกิดขึ้นอยู่มองว่า มีอัน บิลค่าไฟมาเนาะ บางคนก็เสียอันเจ็ดสิบล้าน บางคนก็เสียห้าสิบล้าน บางคนก็สามสิบล้าน บางคนก็ซาวล้านนะ มันเกิดหยังขึ้นกับประเทศลาว เป็นประเทศที่แบตเตอรี่ของอาเซียนเนาะ แล้วก็ได้มีอันทางการออกมาว่าสั่งการว่าให้โจะการจ่ายค่าไฟผ่านแอปก่อนนะ เพราะว่ามันมีข้อผิดพลาดนะ ในเรื่องของการ คิดหัวหน่วยหรือว่าคิดเงินนะ นี่เนาะเป็นคำสั่งออกมาว่าให้โจะการจ่ายค่าไฟผ่านแอปก่อนนะ และก็ค่อยมีคลิปวิดีโอการจดมิเตอร์นะ อันของประเทศลาวมาให้พวกเจ้าเบิ่งนะ ไปเบิ่งคลิปวิดีโอกัน
เฮ็ดนี่เฮ็ดนี่ดัง
<laughs> คือคนจดมิเตอร์นะ ข้อยก็อยากหัวเด้เนาะ ก็ขี้คร้านโพด ขี้คร้านโพเนาะ ขี้คร้านมักง่ายอีหลีนะ ต้องใช้คำนี้เลยแหละนะ มีหม่องใด เฮือนคนอยู่ทางไหน กงเตอร์ไฟอยู่ทางไหน ปีนอันหลังรถขึ้นไปแล้วก็เบิ่งอยู่นอก โอ้ คือสายตาดีเนาะ แล้วมันสิถืกหม่องใดล่ะในการจดมิเตอร์ แล้วตัวเลขมันสิตรงกับกงเตอร์ไฟได้จั่งใด นะ สายตาเจ้าดีปานนั้นติ โอ้ เจ้าขี้ขี้คร้านโพด ขี้คร้านโพโพดนะ ถ้าจะเฮ็ดแบบนั้นหั้นนะ เจ้าก็เฮ็ดให้ประชาชนเขาเดือดร้อนนะ ฮู้บ่ว่าความขี้คร้านมักง่ายของเจ้าสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนนะ บางคนนะสู้กับเงินที่จะมาซื้ออันข้าวมาแลงมื้อแต่ละมื้อมันก็ลำบากพอละนะ บางคนนะ ที่มีธุรกิจเป็นเจ้าของธุรกิจก็ต้อง ลำบาก เห็นบิลค่าไฟตกตื่นตกใจเด้ อู้ว่ะ แต่ละเดือนคือเสียอันห้าหกล้าน เดือนนี้จะมาเสียเจ็ดสิบล้าน บางคนก็เดือนนี้จะมาเสียห้าสิบล้าน บางคนก็เดือนนี้จะมาเสียซาวล้าน บางคนก็เสียสามสิบล้าน เอ้า มันเกิดหยังขึ้นล่ะ เอ้า เพราะความขี้คร้านมักง่ายของพวกเจ้าจึงเฮ็ดให้พวกเขาลำบากนะ อัน ข้อยฮู้จักคนที่เฮ็ดเวียกเกี่ยวกับไฟฟ้านี่เด้นะ ก็หลายคนนะ ส่วนหลายจะออกคล้ายๆคือกันเบิดนะ เวลาเข้าเวรน่ะ หัวหน้าบ่อยู่กินเบียร์ ตั้งวงกินเบียร์นะ ไปเฮ็ดเวียกกะนอกกะกินเบียร์นะ อะหยังสิไปเฮ็ดเปียงมันถูกปานนั้นนะ ถ้าอยู่ต่างประเทศเขาไล่พวกเจ้าออกละกินเบียร์ในโมงราชการนะ กินเบียร์ในเวลาที่เฮ็ดเปียกเฮ็ดงาน มันบ่แม่นวันหยุดพักผ่อนนะเจ้าอยู่ใน อ่าโมงที่ต้องรับภาระหน้าที่นะบางคนนี่เข้าเวรกลางคืนนี่นะ เข้ากับหมู่นี่ซื้อเบียร์มากินหน้าตาเซยได้ได้นะ อันนี้นี่อันนี้คือ ค่อยฮู้ค่อยฮู้เลยนะเพราะค่อยฮู้จักอยู่สองสามคนคือกันเบิดนะ นั่นแหละนะอย่าสุขี้คร้านมักง่ายนะ การขี้คร้านมักง่ายเฮ็ดผู้ใดเฮ็ดให้ประชาชนลำบากพวกเจ้าหันแม่นอยู่จดแล้วก็แล้วไปเอาไปทิ่มให้คนอันอันคิดเงินคิดออกมานะ คนคิดเงินเขาก็คิดตามตัวเลขที่เจ้าจดมาได้เนาะ บ่แม่นว่าเขาจิคิดเงินแล้วก็ไปจดบ่แม่นได้เนาะ บางคนน่ะเขาลำบากเงินที่ซื้อเข้ามาแรงก็ที่บ่มีนะ ต้องมาหาเงินนะจ่ายค่าไฟเฮ็ดให้กุ้มใจไปอีกนะ บางคนจ้างดำนาอันมือละสองแสนซะมันก็บ่ได้มีหมดทุกมื้อดอกอันไปจ้างดำนาบางคนก็ไปจ้างอันทางให้ทางนาเขานะ มาเจอค่าไฟเดือนหนึ่งซะ จากกันค่าไฟอันสองสามแสนนะนะ พวดพวดพวดขึ้นมาเจ็ดแสนนะ ค่อยเห็นเมื่อก่อนหันค่อยเห็นมีคลิปของเน็ตไอดอลอันหนึ่งนะที่อยู่ในประเทศลาวเราเว้าเรื่องค่าไฟเฮือนลาวหันว่าเมื่อก่อนนะเงินเราบ่ได้อยู่นะแต่ว่าค่าไฟหันพุ่งอันจากที่ว่าเสียเดือนละห้าสิบพันเพราะเราบ่ได้อยู่เด้นะเราก็ย้ำได้ว่าเราบ่ได้อยู่นะเรามีกล้องวงจรปิดอีหยังเราก็มาเปิดเผยอยู่นะ แต่ว่าค่าไฟเราหันพุ่งไปพุ่นห้าแสน <laughs> จากเดือนละห้าสิบพันขึ้นเป็นห้าแสนนะ เพราะความขี้คร้านมักง่ายที่พวกแก้วบ่ใส่ใจในการไปจดอันมิเตอร์ในการที่พวกแก้วจะเข้าไปเบิ่งว่า นี่ไปยืนใกล้ๆโลดนะนะไปซอกใกล้ๆโลดว่าเลขหยังเลขหยังจดให้มันถูกบ่แม่นอัน วัดสายตายาวเอาสินะ อยู่นอกหัวเห็นฮอดอัน กงเตอร์ไฟอยู่ในหัวพุ่นโอ้ สายตาเจ้าดีหลาย <laughs> โอ้ยเนาะ เฮ็ดหยังก็เฮ็ดให้มันละเอียดนะ เฮ็ดหยังก็คิดหลายๆจะสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนหั้นนะ คนที่เขาเข้าหาเช้ากินค่ำหั้นนะลำบากเขาแล้วเขาก็ยังลำบากอีกเขาก็อยากได้ไฟฟ้ามาใช้คือพวกเจ้าได้นะ เขาก็บ่อยากอยู่ในหมวดหมู่ที่ว่าคือแต่ก่อนใต้ตะเกียงนั้นถ้าเขายังอยากอยู่ในหมวดหมู่แบบนั้นอยู่นะ เขาก็ซื้อบ่เอาไฟฟ้าเข้าเฮือนเขาดอกนะ เพราะเขาก็ยังเห็นแสงสว่างเขาจึงเอาไฟฟ้าเข้าเฮือนเขาในเมื่อเขาก็เข้ามาแล้วเขาเสีย เงินนะ ตอนเข้าก็เสียเงินบ่ได้เข้าฟรีแล้วก็ตอน อ่าค่าไฟเขาก็เสียตรงตามเวลานะสายน้อยหนึ่งก็บ่ได้ซ่าน้อยหนึ่งก็บ่ได้ตัดไฟเขานะ แต่พอพวกเจ้ามาจดกงเตอร์ไฟกะกรุณาจดให้มันแบบละเอียด ให้มันถูกต้องแน่เนาะ ให้สมกับที่เงินที่เขาเสียค่าไฟให้ทุกเดือน เห็นบิลค่าไฟเนี่ยนะ เห็นหลายคนก็แตกตื่นอึกกระทึกดึงนองได้นะ บางคนก็จ่ายไป บางคนก็บ่ทันได้จ่ายไปเนาะ แต่ว่าคนที่บ่ทันได้จ่ายไปก็ถือว่าโชคดีที่เขา อ่า มีแจ้งการโจะออกมาทันก่อน แต่ว่าคนที่จ่ายไปแล้วนะกะถ้าเบิ่งว่าเขาสิคืนให้บ่เนาะ เขาสิคิดไล่จั่งใดเนาะ จั่งใดก็ขอให้ได้เงินคืนเด้อเนาะ การเฮ็ดเวียกนะมันต้องใส่ใจทุกหน้าที่ได้นะ ทุกหน้าที่มันสำคัญเบิด ประเทศที่เมามายอยู่แต่กับเรื่องอันกินเบียร์นะ เรื่องกับเมาสุราอยู่ เฮ็ดเวียกก็ผิดพลาดไปหมดนะ หลายคนมาอ้างว่าประเทศนั้นลาวหั้นร่ำรวยนะ เห็นบ่ อึกกระทึกนึงนองกินเหล้ากินเบียร์ เป็นจั่งใดละผลออกมา การกินเหล้ากินเบียร์เฮ็ดให้สมองหั้นเริ่มบ่ดีนะ การกินเหล้ากินเบียร์หลายเฮ็ดบ่นะ ผลงานที่ออกมา เลขกดมิเตอร์นี่ จาก เจ็ด ล้านเป็น เจ็ดสิบ ล้าน จากจาก ห้า ล้านเป็น ห้าสิบ ล้าน จาก สาม ล้านเป็น สามสิบ ล้าน จาก สอง ล้านเป็น ยี่สิบ ล้าน ม่วนบ่ล่ะ <laughs> มันบ่ได้ม่วนได้นะ เวลาคนที่เห็นบิลค่าไฟมาหลายปานนั้นตกใจพู้นแหละนะ ความขี้คร้านมักง่ายเนาะ อันนี้แหละ เฮาก็ถ้าเบิ่งไปนำกันเนาะว่าเขาจะแก้ไขแนวใดสำหรับคนที่ อ่า จ่ายบิลค่าไฟไปก่อนนั้นหั้นนะ มันบ่แม่นแต่สองสามคนนั้น มันหลายคนเด้นะ คนหนึ่งก็บ่ได้เสียน้อยๆนะ สูงสุดนี่ เจ็ดสิบ ปลายล้านเนาะ แล้วว่าจากเราที่เคยเสียอยู่ หกเจ็ด ล้าน แต่ว่าบิลค่าไฟมารอบนี้ เจ็ดสิบ ปลายล้านเนาะ แล้วก็คนที่ ยี่สิบ ล้าน สามสิบ ล้านก็มีเนาะ เฮาก็ติดตามไปนำกันว่าเขาจิได้เงินคืนบ่เนาะ นะกะคนที่บ่ทันได้จ่ายก็คือเขาสั่งโจะก่อนเนาะ อย่าฟ้าวจ่ายบิลค่าไฟ เอาบิลนั่นกลับไปหาต้นทางหั้นเนาะ ไปปรึกษาเขา ไปอ่าถามเขา ไปสอบถามเขาเด้อ ถ้าผู้ใดบ่ทันได้จ่ายบิลค่าไฟเนาะ อ่ะ